Believe the time is ours forever.
เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกท่านด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงรีวิวเกมเซิร์ฟเวอร์มิวประจำสัปดาห์นะครับผมซึ่งวันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ Mu Abyssal นะครับผมกับการเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่ใน S ที่ 2 ของเขานะฮะเปิดวันที่ 19 นะครับผมช่วงเวลา 6 โมงเย็นนะครับก็คือวันที่รีวิวนั่นเองนะครับเซิร์ฟเวอร์รีวิวสายฟ้าแลบเซิร์ฟเวอร์ patch ใหม่นะฮะวันนี้ก็ได้โอกาสเข้ามารีวิวในเซิร์ฟนี้นะครับผมต้องบอกเลยว่าเซิร์ฟนี้เนี่ยเซิร์ฟที่ตกแต่งเซิร์ฟเวอร์ได้แปลกแล้วก็ใหม่เลยทีเดียวนะครับมาเข้ามาสู่หน้าตัวเกมนะฮะอยู่ที่ choice เลือกตัวละครทุกคนสังเกตนะครับรูปตัวละครต่างๆเนี่ยเขาปรับใหม่หมดเลยนะครับนี่แล้วก็มีเสียงพูดทำใหม่หมดเลยนะครับนี่เป็นไง Dark King Dark Knight นะครับ Magic นะฮะนี่เป็นไงเอลนะครับรูปทำใหม่หมดเลยสวยมากนี่เป็นพวกอาชีพต่างๆนะครับ Summoner Magic Elf นะฮะรูปแบบสวยแจ่มมากเลยนั่นเองเดี๋ยวเราจะเข้าไปรีวิวในตัวเกมนะครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเข้ามาสู่หน้าตัวเกมนะครับทุกคนนะฮะ welcome นะดูเขาเขียนนะครับตกแต่งเซิร์ฟเวอร์ได้แบบสวยแจ่มมากเลยนั่นเองนะครับเด้งเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็จะเจอนะฮะของจะแจกฟรีครั้งแรกนะครับมีสัตว์ขี่อัปเกรดใหม่ล่าสุดด้วยนะครับทุกคนดูฮะนี่เลยแล้วก็กล่องสมบัติของจะแจกต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกล่องเซ็ตอุปกรณ์เริ่มต้นนะครับแล้วก็เป็นกล่องต่างๆที่จัดแจกมาฟรีนะฮะมียันแจกฟรีด้วยเป็นยันขั้น 20 ค่า BP ยังโหดกระโดดยิงเลยนะครับตัวนี้แจกฟรีนะฮะแล้วก็กรอบรูปไอเทมต่างๆเนี่ยเขาทำแบบฟุ้งฟิ้งสวยงามมากๆมีเหรียญข้าม quest จัดแจกให้เราฟรีด้วยนะครับผมเกิดมาปุ๊บปั้นตัวใส่ของเริ่มต้นฟรีแล้วก็ใช้งานเหรียญข้าม quest ได้เลยนั่นเองเนี่ยถือว่าเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูสัตว์ขี่ที่เขาจะแจกมาฟรีเลยดีกว่านะครับทุกคนฮะนี่เป็นไงตัวอัปเกรดใหม่ด้วยเฮ้ยตัวนี้ปิกาจูโอ้ยโคตรน่ารักเลยอ่ะจะแจกฟรีด้วยนะครับตัวนี้เป็นสัตว์ขี่เลยนะเอ้ยไม่ใช่ดิตัวนี้เป็นของแฟชั่นนะทุกคนโอ้ภาพ 3D แบบใช้งานสมบูรณ์มากโอ้โหแจกมาเยอะด้วยนะครับสามารถอัปเกรดตีบวกได้เลยนะฮะทุกคนครับโอ้ปิกาจูโคตรเท่เลยนะฮะสัตว์ขี่เขาอัปเกรดใหม่เยอะมากเลยนะนี่อันนี้ก็เป็นตัวอัปเกรดใหม่ครับเฮ้ยยังเท่โคตรเฟี้ยวเลยนะฮะโอ้โหอันนี้คือสัตว์ขี่อ๋อเมื่อกี้มันเป็นของแฟร์ไว้ทุกคนนี่เป็นตัวสัตว์ขี่เลยนะจะแจกฟรีนะครับถือว่าเอาเรื่องอยู่นี่อะไรเนี่ยเฮ้ยสัตว์ขี่เขาแจกเยอะนะแล้วก็อัปเกรดใหม่โคตรเยอะเลยนะครับอันนี้เป็นอะไรอ่ะกระดานโต้คลื่นครับมีเจ็ตสกีด้วยนะเดี๋ยวมีไอพ่นไม่ใช่เจ็ตสกีเฮ้ยเท่อันนี้อะไรอ่ะสัตว์ขี่อัปเกรดใหม่เยอะนะเฮ้ยอันนี้ปลาฉลามโคตรเท่เลย ปลาฉลามบุกนะฮะเฮ้ยเดี๋ยวผมลองใส่ตัวนี้ดีกว่าปลาฉลามบุกนะครับโอ้โหเฮ้ยขี่ได้จริงว่ะ 3D โคตรสวยเลยนะครับทุกคนอันนี้คืออะไรเอ่ยสัตว์ขี่เนี่ยเขาก็แจกมาไม่ใช่ตัวกากนะแจกมาดีประมาณหนึ่งเลยนะครับแล้วก็ไอ้พวกสัตว์ขี่ใหม่เนี่ยแจกเป็นพวกของแฟร์นะครับนี่อะไรอ่ะเฮ้ยสัตว์ขี่ตัวนี้แจกมาด้วยนะครับ ไม่ธรรมดานะผมขี่เป็นตัวนี้เลยนะครับเหมือนแบบ หัวปักทองอ่ะแล้วก็เหมือนเป็นอะไรสักอย่างบอลลูนปะ <laughs> เฮ้ยเท่นะเท่นะมีอะไรอีกหรือเปล่ามาครับเฮ้ยมีมอไซค์ด้วยนี่เป็นไงมอไซค์แว้นๆครับมอไซค์นี่เป็นสัตว์ขี่เลยนะครับนี่เป็นไงโอ้โหมีรวมเซตด้วยนี่ทุกคนดู สัตว์ขี่เนี่ยเขาแจกมาครบเซตเลยนะนี่มีรวมเซตต่างๆด้วยแล้วก็ของแฟร์เนี่ยประมาณนี้เลยทุกคนเป็นไงเอาเรื่องนะเซิร์ฟนี้อัปเกรดของไปโคตรเท่เลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นดีกว่าแม่ของแจกแน่นรัวๆนะฮะสัตว์ขี่แจกยั่วๆนะครับมีผลไม้แจกด้วย100ลูกทุกสีนะครับแล้วก็อุปกรณ์เริ่มต้นจะแจกมาให้เราฟรีกับพวก magic crystal ต่างๆนะครับอันนี้ก็แจกฟรีด้วยนะกล่องเซตพูดนะครับจะแจกมาฟรีด้วยนี่เป็นพูดตัวนี้ค่า BP off 2นะ 78,000นะครับแจกฟรี4ตัวนี่คืออะไรเอ่ยอุปกรณ์เริ่มต้นเนี่ยแจกเป็นขั้น18นะทำรูปมาใหม่สวยมากแล้วก็มี off 2% ติดโชคมาให้เรานะครับไม่ได้ตีบวกให้นะครับแล้วก็พูดเริ่มต้นแจกมา4ตัวเหมือนกันนะนี่เป็นตัวนี้เฮ้ยตัวใหม่เหรออิตาคุณนะครับผมอิตาคุณนะฮะไม่ใช่ดิอาติคุณนะ <laughs> ชื่อโคตรแปลกอันนี้เป็นพวกพูดแจกมาใหม่นะนี่เป็นไงทุกคน โคตรเท่เลยนี้นะครับอันนี้เป็นตัวพูดใหม่นะนี่ คล้ายๆแบบพวกโปเกมอนปิกาจูอะไรพวกเนี้ยอย่างเฟี้ยวนะทุกคนดูของแจกเขาเนี่ยล้ำมากเลยนะครับของแจกเบื้องต้นมีประมาณนี้อุปกรณ์เริ่มต้นยันรอยเท้านะฮะแจกฟรีแฟชั่นสัตว์ขี่ของแฟชั่นชุดแฟร์เหรียญข้าม quest ครบเซตเลยนะของจะแจกฟรีเขาบอกว่ามีกิจกรรมแชร์ 1,500 ล้านแล้วก็แจก point เติมเงินด้วย50 point นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะไปตามล่า point กันว่าจะได้ point หรือเปล่านะครับนี่เป็นไงของแจกมีประมาณนี้เลยเริ่มต้นนะฮะถามว่าแจกเยอะไหมผมว่าเยอะนะแต่มันก็ไม่ได้เวอร์จนเกินไปนะครับนี่ของย่อยในกล่องต่างๆเนี่ยเขาแจกมาเป็นแบบนี้เลยกล่องวิบวับมากครับนี่ฮะพวกรอยเท้าปีกแฟชั่นอาวุธแฟร์นะครับจัดแจกมาในกล่องสมบัติยัดมาเป็นกล่องเป็นกล่องเลยนะผมก็สามารถเปิดใช้งานได้ที่ผมเอะใจแล้วก็เตะตาน่าจะเป็นพวกพูดแล้วก็สัตว์ขี่ที่มีการอัปเกรดมาใหม่ในเซิร์ฟนี้อย่างเท่เลยนะครับเขาบอกว่ามีกิจกรรมแจกฟรี point เติมเงินด้วยนะครับก็เข้ามาที่โปรโมชั่นเติมเงินต่างๆก็ทำรูปใหม่ด้วยทุกคนดู โคตรสวยนะฮะนี่คือโปรโมชั่นเติมเงินครั้งแรกนะครับเดี๋ยวผมจะไปตามล่า point ดูว่าได้หรือเปล่า point เติมเงินผมมี50 point นะ จริงๆด้วยกดแลก point ตรงไหนเอ่ยอันนี้เป็นเพชรนะฮะซื้อบัตรรายเดือนอันนี้เป็นเพชร กดแลก point 50 point confirm นะครับนี่ได้รับฟรี 50 point ด้วยเอาเรื่องนะฮะรับของโปรโมชั่นเติมเงินครั้งแรกนะครับเติมเงินครั้งแรกได้รับอะไรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะเข้ามานี่ผมได้เติมเลยเหรอ <laughs> ได้รับฉายานะครับเฮ้ย ฉายาอย่างเท่นะครับโอ้โหอันนี้มีอาวุธด้วยนี่อาวุธเติมเงินนะโอ้โหของเติมนี่บวก20ไล่ล่า80นะครับ โอ้เป็นอาวุธมือเดียวด้วยออฟ2นะติดโชค lucky นะคือครบอ่ะของเติมนะครับอันนี้อะไรเอ่ยพวกไอเทมคูณนะครับแล้วก็มียัน23นะในเติมเงินครั้งแรกที่ผมรับ point มาเมื่อกี้แล้วก็เป็นพวกเพชรนะครับนี่เป็นไงเพชรแล้วก็เป็นพวกของแฟชั่นมาในโปรโมชั่นเติมเงินนั่นเองนะครับโอ้เยอะมาก ของแฟร์แล้วก็โปรโมชั่นเติมกิจกรรมเติมแน่นๆเลยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมในคาเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนั่นเองนะครับนี่คือของแจกเบื้องต้นนะฮะของกิจกรรมในคานะครับมีแจกฟรีด้วยของเลื่อนขั้นมีแจกแบบเติม login รายวันนะฮะได้รับอุปกรณ์สัตว์ขี่ได้รับคริสตัลตีบวกนะครับเครื่องประดับแฟชั่นสัตว์ขี่นะครับมีอันดับเติมเงินสูงสุดน่าจะเป็นราชาสายเติมนั่นแหละนะครับได้รับเป็นของโหดที่สุดในเซิร์ฟเวอร์โอ้โหราชาเติมได้สัตว์ขี่โคตรโหดอ่ะพลังเป็นล้านอ่ะ <laughs> แล้วก็ของ rare ครับทุกคนมีภูตสัตว์ขี่นะภูตเนี่ยแจกแบบออฟ2 10บวกนะครับภูตตัวนี้โหดมากค่า BP 36,000นะแล้วก็เป็น Magic Whistle นะครับเป็นของ rare นะครับรวบรวมอยู่ในนี้เติมเงิน7วันนะครับก็ได้รับของแฟร์ซะส่วนใหญ่แล้วก็มีเซตภูตสายทูด้วยออฟ5นะครับ BP หลักแสนนะฮะเติมเงินรายวันผมก็ได้นะไอเติมเงินรายวันเนี่ยเป็นไง <laughs> เข้ามาได้เติมเลยนะครับนี่มีของแบบแลกของแฟร์ต่างๆมากมายรวบรวมอยู่ในนี้นะครับแล้วก็ของแถมแพ็กเกจนะครับนี่ โอ้โหเหมือนเติมครั้งเดียวนั่นแหละทุกคนมีแลกแต้มเติมเงินนะครับผมก็เอามาแลกเพิ่มเติมได้อัพยันนะฮะด้วยน้ำยานะครับสามารถอัปเกรดได้เป็นลูกเล่นเอกลักษณ์ของเซิร์ฟของเขานะฮะแล้วก็แลกบัตรสายเติมนะฮะแลกบัตรแจกฟรีนะครับแลกฉายากิจกรรมโดย Magic Crystal นะฮะแลกบัตรตามใจนะครับบัตรตามใจเนี่ยเป็นกิจกรรมที่เขาอยากจะ present นะครับก็คือเขาบอกว่าบัตรตามใจเนี่ยคือบัตรเอาไว้แลกปกตินะหาได้จากบอสหรือว่ากิจกรรมนะฮะทางแอดมินเนี่ยเป็นทิปนะครับผมหรือว่าแจกกิจกรรมอีเวนต์นั่นแหละนะฮะแล้วก็ส่วนตรงแรกของแฟนซีต่างๆนะครับก็จะมีของอัปเกรดใหม่ทั้งหมดเลยนะครับทุกคน <laughs> อันนี้คืออะไรเนี่ย แสงอุตสาเลยเนี่ยอิซึกินะฮะนารุโตะนะครับไม่ใช่อิตาจินะอิซึกินะครับ อาคาซึกินะครับเฮ้ย ของแฟร์ใหม่ทั้งหมดเลยนะเขาบอกว่าใหม่ทั้งหมดเลยนะครับแลกผลไม้ 1,000 นะฮะแลกรวมเซตภูตอัปเกรดใหม่นะครับโอ้โห ภูตตัวนี้โคตรโหดเลยนะนี่คือของแลกภูตนะฮะรีออฟสัตว์ขี่มีด้วยนะครับ เป็นไงสัตว์ขี่สายโหดนะครับสำหรับสายเติมเงินนะมาดูไว้เลยนะครับเซิร์ฟนี้มีนะฮะใช้จ่ายสะสมกิจกรรมได้รับของตอบแทนด้วยหรือว่าจะเป็นแลกปีกนะครับ ปีกฟาร์มเหรอ อันนี้เป็นปีกฟาร์มหรือเปล่า ใช่ไหม มันเหมือนปีกเริ่มต้นเลยนะครับ ย่อยปีกก็มีด้วยปีกที่แบบไม่ได้ใช้นะฮะ 10 อันดับนักฟาร์มนะครับผม น่าจะเป็นราชาสายฟรีนะ ตัวนี้นะครับ เอาเรื่องนะฮะ ส่งของสายฟาร์ม ชื่อเสียงมีรางวัลนะครับ ก็เป็นของตอบแทนผู้เล่นนั่นแหละในข้างล่างนั่นเองนะครับ นี่คือกิจกรรมรายละเอียดคร่าวๆในเซิร์ฟเวอร์นะครับผมก็กิจกรรมเยอะรายละเอียดแน่นมากนะทุกคนครับ อีกหนึ่งอย่างนะครับผมที่เขาทำขึ้นมาเป็นระบบของเขาเองก็คือสามารถตีบวกข้ามขั้นหรือว่าตีบวกผมเรียกตีบวกวาร์ปแล้วกันนะครับเขาบอกว่าปีกของแฟชั่นเนี่ยไม่ต้องกดบวก1บวก2บวก3จนถึงตันนะเขาจะมีหินนะครับผมไว้สำหรับบวกทีเดียวคือตันเลยนะก็คือบวกแค่1ครั้งตันเลยนั่นเองเขาทำวาร์ปตีบวกให้ในของแฟชั่นนะเป็นไง ไม่ต้องกด1กด2กด3แล้วนะตีบวกนะครับผมของแฟชั่นนะหมายถึงว่าของแฟชั่นนะครับก็สามารถกดวาร์ปได้เลยนะอย่างเช่นเราจะตีบวกไอ้ตัวเนี้ยเรากดวาร์ปได้เลยนะครับมันจะมีหินบวกอยู่กดวาร์ปไปบวกตันได้เลยนั่นเองนะครับโอ้โหเป็นไงกิจกรรมเขาแน่นแปลกนะนี่คือรายละเอียดทั้งหมดใน Mu Abyssal S ที่2นะเปิดวันที่ 19 ก็คือวันนี้แหละที่รีวิวนะครับเป็นเซิร์ฟรีวิวที่แบบรีวิวเลยเปิดเลยอะไรอย่างนี้นะฮะไม่ต้องรอนะครับผมคือ on คลิปเซิร์ฟเปิดเลย <laughs> โหดเอาเรื่องนั่นเองนะครับมีบอสฟาร์มหน้าเมืองนะฮะกิจกรรมประมาณนี้เลยรายละเอียดรีวิวในเซิร์ฟเวอร์นี้ใครที่จุใจนะฮะอยากจะลอง test ลองเล่นในเซิร์ฟนี้ก็จัดได้เลยนะฮะหามารีวิวให้แล้วนะครับผมเซิร์ฟอัปเกรดของใหม่ก็มีด้วยนะก็อย่าลืมท้ายคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปรีวิวใน channel ผมด้วยคลิปนี้ประมาณนี้เดี๋ยวเราเจอกันคลิปรีวิวเกมคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ